สวัสดีครับจิจกรรมสวดมนต์ความเพียรพระกิ่งภัยรีพีหน้าชื่อเซฟเซฟหนึ่งครั้งที่78วันที่1ิเจ็ดกรกฎาคมหกรอบที่สองต่อจากบทที่10ต่อจากบทที่10บทที่11 บทสวดมังคละสุตังเสวนาจารานางปัตติทานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานางเอตัมมังค่าละมุตมังสองปัตติลูปะเทสะวาโสจะปุเพจะตกะตะบุญญะตาอัตตะสัมมาปณนิธิจเเอตัมมังคาละมุตมังสามพาหุสัจ,จะตสิปัญจะวินโยจะสุขิโต สุภาษิตาจายาวาจาเอตัมมังขารามุตมังสีมาตาปิตุอุปฐานนางปุถฐานลัสสังขะโหอะนาคุลากะจะกรัมมันตาเอตัมมังขารามุตมัห้าทานันจธรรมะจะลิยาจะยาตะการนันจสังฆะโห อะนะวัญชานิกรรม,มานิเอตัมมังขารามุตมัง6อารติวิรติปาปามัชปานาตสันมโมอัป,ปะมาโทอัป,ปะมาโทจะธรรมสุเอตัมมังขารามุตมังเจคารวโจนณิวาโตโจะสันตุทีจะกตะตัญยุตากาเลนะธรรมะสวะนางเอตัมมังขารามุตมัง ขันตีจะโสวะจัตสะตาสะมานานานจะทัศนังกาเลนะธรรมมัธรรมะสักชาเอตัมังคะระมุตตะมังก้าวตะโปตะพมะมจะลิยันจะอริยะสัจจานทัศนังนิพพานะสัจจิกิริยาจะเอตัมมังคะระมุตตะมังสิพุทัสสะโลกะหัมเมหิจิตตังยัสสะนะกกัมปติ อสกังวิละชังเขมังเอตัมมังคารมุตมัง 11. เอตาธิสานิกัตวาณะสัพพัทมะปราชิตาสัพพันธะโสทิงคันฉันติตันเตสังมังคาระมุตมะมิิบ2อบทสวดละตะนะปะลิตะละยังกินจิวิตตังอิทวาหุรังวาสเกสุวายังละตะนางปะนีตังนะโนสะมังอธิตะ ทาขเตนะอิธรรมปิพุทธเทรัตนังปะนีตังเอเตนะสจเตนะสุวัติโหตุขะยังวิลาคังอะมะตังปะนีตังยะทัตนะคาสักะยะมูนีสะมาหิโตนะเตนะธรรมเณนะสัมมติกินจีอิธรรมปิมธรรมเมรัตนังปะนีตังเอเตนะสจเตนะสุวัธธติโหตุ ยามพุทธเศโทโผลิวัฒนาอิสุจริงสมาธิมานันตะลิกัญญะมาหุสมาธินาเตนะสะโมนะวิชติอิทัมปิธรรมเมรัตะางปะนีตังเอเตนสะตนสัตเจนะสวัตติโหนตุเยปุคาลาอัตสะตตังปะสัทธาจัตตาลิเอตานิโยคานิโหนติ เตากิเนยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมหพรานิอิทัมปิ <c oughs> สังเคระจนางปะณีตังเอเตนะสาเจนะสุวัติหุยโเยสุปปยุตามะนัสาถเพนะนิกามิโนโคตมะสานะสะนมิเตปัติปัตตาะมะตังวิไคหะรัฐามุธานิพุติง พุทธมานาอิธรรมปิสังเคระตนางปะดีตังเอเตนะจเตนะสุวัติโหนตุขีนางปุรานางนะวังนัติสัมภะวังวิรันตะจิตตายติเกพวัสหมิงเตขีนพีชาอาวิรุหิฉันทาสิภัสตีนายะธาธรรมปิธีโปอิธรรมปิสังเคระตนางปะนีตังเอเตนะจเตนะสุวัติโหนตุ 13. บทสวสดธรรมบทสหาสาวกอัตตาหาเวชิตังเสยโยยาจายังอิตราปรชาอัตะทันตัสะโปสัจจะนิจังสัจจะจาริโนเทเนวะเทโวนะคันทัพโณมาโลสาหาพมมุนาช,บบาชิตังอปะชิตังอกะยิลาตะถาลูป,ปะสะชันตุโน สิบเซบทสวดเกตปุตตสูตรภาสิตะมิทางเต,เตนะภาขวะตาชานะตาปัสตาอะระหาตาสัมมาสัมพุทธเทนะเอทะตุมเหมาอานุสเวนะมาปะลัมมะปะระยาปะรายะมาอิติกิรายะมาปิทะกะสัมปะทานเนนะมาตักกะเหตุนาะ นยะ,ะเหนมาอากาละปะลิวิตเกนะมาทิฐินิดนานักขติยามาสพพรูปะตายะมาสมะมโนโนขะลุยะถาตุเมเหอัตะนาวะชาเนยาทาอิเมรรมะอกุสลาอิเมรรมาสาวชาอิเมรรมาวินยุขะละหิตาอิเมรรมาสามันตาสามา ทินนานาหิตายะสายะสัวยติอัฏตุเมเหอะเหปะชะเหยยาถายะถาตุมเหอัตะตนาวะชาเนยยาถาอิเมทัมะกุสราอิเมธรรมัมมะอนาวัชาอิเมทัมมะวินยุปัทสาอิเมธัมมะสัมันตาสัมมาทินานาหิตายะสุขายะสังวตัตติอัตตุเมเหอุปะ สัมปชวิหะเลยยาถาติสิบห้าบทสวดอุปนิยสูตรอุปนิยติชีวิตตมัมปะมายุงชาลูปนิตัสสนสันติตานาเอจังผ้ายัาง มระ,ะเปขามาโนบุญญาณิกะยิราถะสุขาวะหานิอุปนิยติชีวิต,ตมัมปามายังชาลูปะนิตัสสนะสันติตานาเอตังพระยังมระ,ะเปขามาโนโลกามิสังปะ,ะเหสันติเปโขโยะกาเยณะสังยมวาจายะอุทะเจตัสสะตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติยัง ชีวมาโนปะกะโลติบุญเธรรมโมหะเวรคติธรรมมะจาริงธรรมโมสุจินโนสุขามาวะหาติเอสานิสังโฆธรรมเมสุเจนเนนทุกขติงคันชาติธรรมมะจารีสัพเพสังขาระอะนิจจาติญาถาปัญญาญัตปัสสาติอาถานิมพินเจ,จตติทุกเขเอสัมโควิสุทธิยา สัพเพสังขาราทุกขาติยาถาปัญญายาปัสสาติอาถาปิมพินทาติทุกเขเอสาวะโควิสุทติยาสัพเพธรรมานัตาติญาติถาปัญญายาปัสสาติอาถานิมพินทาติทุกเขเอสาวะโควิสุทติยาสิบหกบทสวดอนรณะชาดก อปันนกัฏฐานะเมเกทุติยังอาหูตักติกาเอตทธัญญายะเมทาวีตังไคเหยยะอปันนกลางพระหุงเวสรรนังยันติตับพระตานิวนานิจะอารามกรุขาเจยานิมะนุสสาพระยัตจิตาเนตังโขงสารนังเขมังเนตังสารณะมุตตะมังเนตังสารณะมังัมมะสัพพะทุกขาปะมุตตาติ โยตัพุทันตธรรมมันตสังคันตสารานังขาโตจาตา,าริอะริยะสัจจานิสัมมันปัญญายาปัสสติทุกขังทุกขะสามัมปปาทางังทุกขัสสะจะอาติกะมังอะริยันจะอัดถังขิกังทุกขูปะมะคามินงังเอตังโขสารานังเขมังเอตังสารามุตตะมังเอตังสารณะมาคัมมะสัพพทุกขาปะมุตจติ สิบเจ็ิสวดผันเทลัตตะคาถาอตีตังนานะวาคเมยนบปะตะิตังเขอะนาคาตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม,ไม่ควรพูดของสิ่งที่ยาวาไม่ถึงจะถาตีตัมปะหิน,นันตังอปัตันจะอนาคาตัง สิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนัตจะโยทำมังตัตตะวิปัสสติอาสังหิลังอาสังกุมปังทางวิถามะนุภะรูหเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งทำปัจจุบันไม่งอนแงนไม่ค่อนแขนในธรรมนั้น บุคนนั้นพึงจเจริญธรรมเนื่อเนื้อให้ปูเปิงอัจเชวกิจจะมาตามปังโกชายยามาละนางสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพุ่งนาหิโนสังขะรันเตนะมาหาเสเนะมัจุนาพ่อความพัดเพียนกับมัตุราชผู้มีเสียายาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอาหูรัตตะมะตันทีตัง ตังเวพัฏเถกะรัตโตติสันโตอาจิกะเตมุนีติพระมุนีย่อมเสลียะมูนีย่อมสยบเรีย,ย,ยรงบุคคลผู้ปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจค้านทั้งกลางวันและกลางคืนแล้ว่าผู้มีราตีดึงประเินด้วยประการเช่นนี้แล สิบแปดบทสวดพิน,นะหะปัจจะเวคณทาธทาถะแปรชาราธรรมโมมาหิชารานางอานาตีโตเรามีความแก่ธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พระยาธิ ธรรมโมมาหิพระยาทิงอานาตีโตเรามีความเจ็บไข้ธรรมดาจะร่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มะระนำธรรมโมมาหิมะระนางอานาตีโตเรามีความตายธรรมดาจะร่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมะนาเปหินานาภาโววินาภาโวคือเราจะรัเว้นต่างๆคือว่าเราจะต้องพัดภาคจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กรรมมัสโกหิกรรมะทายาโทกรรมโยนิกรรมะพันธุกรรมะปาติสารโนเรามีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นเดงเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งพาอาศัยยังกรรมมังกาลิสามิกาจานังวาปาปังวาตัดสะทายาโทภ้าวิสามิ เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือบาปเราจะต้องเป็นทายาทคือว่าเราคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไปเอวังเอวังอัมเหหิอภินหังปัจจะเวขิตาพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันเถิด สิบเก้าบทสวดเทวตาอุยโยชนาคาถาทุกขาปัตตาจานนิทุกขาพายาปัตตาจานิพายาโสกัปปัตตาจานนิโสกาหนตุสัพเพปานินิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปะตังบุญยะสัมปะทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพะสัมปติสิทธิยาทานังขะทานตุสัตทายะสีลังลักขันตุสัพพทา ภาวะนาภิรตาโหนตุคันฉันตุเทวตาขาตาสัพเพพุทธาพระป,ปัตตาปัจเจก,กาน,นจะแรงพลังอรหัตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพโสยี่สิบบส่สวดเทวตาปฏิทานาคาถาหัตธรรมยังปฏิทานาคาถาโยพะนามาเสยยาเทวตาสันติวิหารวาสีนีทูเป ทูเปขาเลโพธิคาเลแตหิงตตหิงตาธรรมาเทนะพระวันตุปูชิตตาโสทิงกะโลนเตถวิหารมันเลรเถราจะมัด นาณวากาจะภิกขะวโวสารามิกาธานะปฏิอุปาสากาขามาจะเทสานิขามาจะอิสราสัปปานาภูตาสุขิตาพะวันตุเตชาราผู้ชายเยปิจะอันทสัมภาวาสังเท,ทะชาตาอัตโะวปะปากิตา กานิกังธรรมวะรังปติจเตสพเพติปุคสะกะโรนตุสังขายังถาตุจิรังสตังธรมรมโมธรรมมัถราจาปัปบุคลาสังโคหนตุสัมมโคว,วอัตถายะจะหิตายะจะอัมเหรักขันตุสัตธรรมสัตธรรมโมสัพเพปิธรรมจาริโนวุฒิงสัปปานุเนยามะธรรมเมอรลิยปะเวทิเต ยีบเอ็ดบ,บทสวดสัพพะปฏิธานาคาถาแปลหัธรรมยังปฏิธานาคาถาโยพะนามาเสบุญนัสสิธานิกาตัสะขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณยานัญญานิกาตาีิเมจงเป็นผิวมีส่วนแห่งบุญคลิปเจ้าธรรมในบัดนี้เตสัญจะภาคิโนโหนตุสัต สัตะตานตตปะมานาาและแห่งบุญทั้งหลายอื่นธที่ข้าเจ้าได้ทำแล้วเยปิยาคุณะวันตาจะคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีหุยคุณไม่หังมาตาปิตะโยมีบานดาและปิดาของเจ้าเต็นโทนทินทถาเมจาปายะ ทิฏถาวาที่พระเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นอันเยมัตนัตตะเวรินโนแลสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางสันตาติสันติโลกัสสามิงและมีเวรการตั้งอยู่ในโลกเตภุมมาตะตุโยนิกาเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสีปัจเจกะตะตุโวกาลามีขันห้าและขันหนึ่งและขันสี่ สังสารตาพระวาพระเวท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ยาแตงเยปัติทานัมเมสัตว์เราใดทราบการในส่วนบุญของเจ้าแล้วอนุโมทันตุเตสายังขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนานเองเถิดเยจิมังนับปะชานันติก็สัตว์เหล่าใดชอบย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของเจ้านี้เทวาเตสังนิเวทายุง ขอเทพเทวาทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นมะยาทินนานัตบุญญานังพ่อเหตุคืออนุมโมทนาบุญทั้งหลายอนุมโมทนาเหตุนาที่พระพเจ้าให้แล้วสัพเพสัตตาสตาหุนตุขอสัตว์ทั้งปวงจงยามีเวณอเวลาสุขาชีวิโนอยู่เป็นสุขเสมอเถิด เขมามปะทางจะประปับปนตุแลจงถึงทางอันเกษมเถิดเตสาสา,สาสานิสสะตังสุภาขอความวางขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิดขอทุกท่านนั่งสงบกายให้นิ่งหายใจข้อ,อกช้าๆผ่อนภายร่างกายรักษาควบงบจากนั้นตั้งจิตเปมาที่แล้วว่าด้วยอานุภาพแห่งสัจจะนัภาพแห่งความเยืนนั้นสงแห่งการบูชาพระนไต ด้วยการสายทยายบทสวดมนต์พระสูตรพระป่าลิตาละแลกภาคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นทุกคนภัยทั้งปวงขอให้พระเจ้าจเจริญทั้งทางโลกท,ทางธรรมทอถ้วยเทพเทวญาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสายทยายมนตและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุนโมโแล้วโปรดอํานวยพรชัยให้กับเจ้า และวัตถุมงคลพระกิ่งพาลีพินาโดยมือที่สมเด็จพระยานสังวรวัดบรวรนิเวศวิหารตลอดจนถึงวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งจัดสร้างขึ้นที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างขึ้นในอนาคตขอจงเปลี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปาริตตาละและคำมงคลในพระคาถา,าต่างๆขอตงสำเร็จขอตงสำเร็จจากสิทธปการเถิดสาธุ บุญกุศลของเจ้าทั้งหลายอันเกิดากการสวดมนต์จเจริญจิตภาวนาขอน้องถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอพลบุญด่นนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์จเจริญจิตภาวนาทุกท่านจงปลอดราจากภัยทั้งปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกใจทั้งสิ้นประสบความสะเร็จทุลื่ยในหน้าที่การงานชนะตกศักดิ์และมันทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยชนะสารสมบัติปริวานสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในวิปัสนากรรมฐานเกิดปัญญายาณและเจริญด้วยจะพิจะพิกพรใชยทั้ง4คืออายุวันนะสุขะภาระเถิดขออนุมโมทนาบุญกับครอบครัวยอดสี่ท่านเถิดขอบคุณครับจบบทสวดมนต์ครับ